สบายดีทุกคน มาพบกับน้าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะส่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้น้ากะอยู่บ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง อ่าขายของคือเก่าจ้า น้องอันดาก็ไปโรงเรียนแล้วก็สำบาย มื้อเช้านี้น้าก็ไปส่งเนาะพี่น้องก็ขายของคือเก่าอยู่บ้าน กะมื้อนี้กะมีแนวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอ่อสิมาเฮ็ดกล้วยทอดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นกล้วยทอดคืออ่าคลิปก่อน สิเป็น กล้วยทอดเอ่ออิหยังเนาะเขาเจ้าเอิ้นน่าก็เอิ้นเอิ้นย้านเอิ้นบ่ถูกเนาะพี่น้อง <laughs> กล้วยทอดโมโมเดนเหรอเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นเอิ้น หรือว่ากล้วยทอดอ่าพันแป้งเนาะพี่น้องเนาะ น่าก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินเด่นก็ดีเฮ็ดขายก็ดีเนาะพี่น้องเนาะน่าก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวลาวใต้นำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะจ้า ขั้นตอนการเฮ็ดก็ง่ายๆพี่น้องก็สิมีแป้งเนาะจ้าเนาะกะกะเอา เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายกะกะเอาละพี่น้อง แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ สิมีเกลือจ้าใส่เกลือไปจักหน่อย ก็ใส่เกลือไปจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็คนให้มันเข้ากันจ้า เฮ็ดง่ายๆส่วนผสมก็บ่หลายจ้าพี่น้อง คนให้มันเข้ากันแล้วเราก็มาใส่ของเหลวอะพี่น้อง ก็สิมีเนยเนาะ เนยละลายน้าก็เอาไปละลายแล้ว เนาะแล้วก็น้ำจ้าพี่น้อง คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง คนคิดว่าตะล่อมตะล่อมว่าคิดว่ามันเข้ากันแล้วเราก็จั่งนวดเนาะพี่น้องเนาะ นาก็ อ่า สิใช้มือเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกินเอง นาก็ล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว จ้า เราก็นวดแป้งไปเลยเนาะพี่น้อง นวดจนมันเป็นเนื้อเดียวกันพู้นล่ะจ้า นวดให้ทุกอย่างมันผสมให้มันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันพู้นล่ะ นี่นาก็นวดมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง แป้งมันก็เริ่มสิเข้ากัน เริ่มสิเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะจ้า ก็นวดไปเรื่อยเรื่อย จนน้ำตาล กับเนยของเราเข้ากัน น้ำตาลละลายพู้นล่ะเนาะจ้า นวดคิดว่าแป้งมันได้ที่แล้วก็ นาก็สิพักแป้งไว้จักยี่สิบนาทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พักแป้งไว้ก็หาแนวมาปิดไว้จ้า ย้านขี้ฝุ่นมันปลิวใส่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เรานวดแป้งแล้วเราก็ มาปอกกล้วยมาหั่นกล้วยไว้ท่าเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยก็ใช้กล้วยอิหยังก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง แล้วแต่เรามี อันนี้นาก็ ได้กล้วยมาแต่ร้านค้าแถวบ้านเนาะพี่น้อง ใช้กล้วยเล็บมือนางก็ได้จ้า ก็แซ่บคือกัน ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิหั่น ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เนาะจ้า หั่นหกชิ้นก็ได้ สี่ชิ้นก็ได้ อันนี้นาก็หน่วยหนึ่งนาก็หั่นให้มันเป็นสี่ชิ้นเนาะพี่น้อง ก็ชิ้นใหญ่เติบ เฮ็ดขายก็เราก็อาจสิเฮ็ดตอนน้อยกว่านี้ ชิ้นน้อยกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่ง ได้กำไร ก็ปอกกล้วยไปเลยพี่น้อง หลังจากที่เราหั่นกล้วยแล้ว แป้งของเราก็ครบแล้วเนาะพี่น้อง ครบยี่สิบนาทีแล้วก็เอามานวดนวดอีกจักหน่อย แล้วก็เอามาเหน็กเหน็กให้มันเป็นแผ่นเนาะพี่น้องเนาะ นาก็บ่มีแนว อั่น นวด ไอ้ อิหยังเกาะ รีดแป้งบ่เขาเอิ้น ก็คันคนเฮ็ดขายก็อาจสิมีอุปกรณ์ครบเนาะ แต่ว่าสำหรับนาเฮ็ดกินเองก็บ่มีเนาะ เราก็ใช้มือไปเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดเป็นแผ่นแล้วก็เอามีดมา เฮ็ดให้มันเป็นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งม้วนง่ายจ้า เฮ็ดง่ายง่ายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินเล่นเป็นของว่างก็ดีจ้า ส่วนผสมก็บ่หลาย เฮ็ดง่ายง่ายพร้อมจ้า ก็หมุนไปเลยจ้า แป้งนาก็สิบ่ได้เฮ็ดบางแรงเนาะพี่น้อง นาก็สิเฮ็ด อ่า สีหนาหนาจักหน่อย เพราะว่าเวลาเอาไปทอดมันจั่งนุ่มแป้งเนาะจ้าเนาะ ก็หมุนไปเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายจ้ะ นาก็อยากขอขอบคุณผู้เพิ่นติดตามนาเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามนาตั้งแต่แรกแรกจนมาเดินทางมาถึง เอ่อ หมื่นผู้ติดตามหมื่น subscribe เนาะพี่น้องเนาะ นาก็ดีใจแรงจ้า ขอขอบคุณขอขอบใจเด้อจ้า ก็มาเว้าถึงเรื่องกล้วยเราต่อเนาะพี่น้อง ก็หมุนไปเลยจ้า เฮ็ดขายก็ได้กำไรดีพี่น้อง เวลาหมุนก็หมุนค่อยค่อยเนาะพี่น้องเนาะ แป้งมันขาดง่ายเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเราบ่มีเครื่องรีดแป้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสูตรของนา เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแนวใดก็คอมเมนต์ติชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อาจสิเฮ็ดอีกแบบ แต่สำหรับนาก็เคยเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้จ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดตามเฮ็ดเอาไปขายก็ได้เด้อจ้า เฮ็ดง่ายง่ายนาก็ใช้แป้ง เอ่อ สาลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเนย เนยจืด เนยเค็มก็ได้คือกันจ้าพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงก็ได้จ้า แล้วแต่เรามีเนาะจ้า เฮ็ดง่ายง่ายจ้าพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นซุอย่างก็ดีจ้าพี่น้อง มีอาชีพอยู่ในตัว มีสูตรนั้นนี้อยู่ในตัว เวลาเราไปอยู่ไสเราก็จั่งบ่ลำบากเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง หน้าก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องม้วนแล้วล่ะก็อาจสิบ่สวยเพราะว่าอันหน้าก็บ่ได้เฮ็ดเป็นประจำเนาะโดนๆจึงเฮ็ดเทื่อนึงเนาะพี่น้องก็ สิอาจสิบ่สวยคันเฮาเฮ็ดขายเฮาก็ ลองเฮ็ดเบิ่งแบบว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆอะคัน แบบว่าซิมเบิ่งมันสวยแล้วจั่งซี้เนาะเฮาก็ขายได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็หน้าก็เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ ไปทอดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เอามาทอดเลยเนาะพี่น้อง ตอนทอดนี่เราต้องใช้น้ำมันอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันเราบ่ใช้ไฟอ่อนๆน่ะ เอ่อ แป้งของเรามันสิไหม้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันสิบ่สวยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตอนเอาลงนี่อย่าฟ้าวเอาอิหยังไปคนมันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า แป้งเรามันสิเปื่อย ต้องรอให้มันประมาณสิบนาทีเราจั่งคนเนาะจ้ะเนาะ นี่นาก็คนไปแล้วกลับไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ทอดไปจน คิดว่ามันสุกแล้วมันโอเคแล้วเราก็ตักขึ้นไปพักน้ำมัน เนาะพี่น้องเนาะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า พี่น้องนาก็เฮ็ดแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นาก็สิกินกับนมข้นเนาะพี่น้อง นาก็อาจสิเฮ็ดบ่สวยพี่น้องคันผู้ใดสิเฮ็ดขายก็เฮ็ดให้มันสวยๆกว่านาเนาะอันนี้นาเฮ็ดกินเองเนาะอันนี้นาสิลองมาชิมเบิ่ง อืม เฮ็ดกินเด่นเป็นของว่างกะ ดีแซ่บ หน้าว่ามันแซ่บแบบ เฮ็ดขายได้เลย แต่เพียงแต่ว่าหน้าตาอาจจะบ่สวยเพราะว่า หน้าเฮ็ด กล้วยสิชิ้นใหญ่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเราเฮ็ดกินเอง อยากฮ้อนจักหน่อยข้างในพี่น้องเพราะว่าหน้าเพิ่งทอดแล้ว ทอดแล้วก็เอาไปพักน้ำมันแล้วก็ กินได้เลยพี่น้อง ก็สิแบ่งให้เอื้อจุ๋มกินแล้วก็ แบ่งให้น้องอันดากับพ่อน้องอันดาเนาะเลิกแต่โรงเรียนมา แซ่บพี่น้องเฮ็ดขายก็ได้กำไรดี เฮ็ดง่ายพร้อม คันมีเวลาว่างหน้าก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่า หน้าก็ขายหลายอย่างแล้ว <laughs> ขนาดเฮ็ด YouTube ยังสิบ่มีเวลาอัดคลิปอยู่พี่น้องอันนี้ก็ แล่นไปแล่นมาอยู่ขายของแน่อัดคลิปแน่เนาะเพราะว่าให้พี่สาวขายให้เพิ่นก็บ่จักราคาของโอ๊ย <laughs> เพิ่นแน่บ่ขวม ถ้วยนมข่อยตกพี่น้อง เฮ็ดตามก็ได้พี่น้องแซ่บ น่าก็ มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า น่าก็ สิไปขายของต่อก็สิขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้หน้าให้คลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีจ้าไปพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าบ๊ายบาย
พี่น้อง มื้อนี้บุ๋มก็สิ มาลองซิมขนมน้องนาเนาะจ้ะ ขนมอีหยังเกาะกล้วยพันแป้งบ่เพิ่นว่า สูตรของน้องนาเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเพิ่นเอามาให้ซิมก็สิลองซิมเบิ่ง มันสิแซ่บอยู่บ่ มันก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดขายได้เลยเลยน่ะ ก็บุ๋มก็เคยกินครั้งแรกบ่เคยกินจักเทื่อ
แต่ว่าทำชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะ
อืม เอาชิ้นไหน รสแป้งแบบนี้เลยอร่อย อืม อร่อยจ้ะ